ความอยากหรือตัณหาแบ่งออกเป็นสามประเภท ที่ท่านพุทธทาสมั่นใจเลยว่าไม่มีนอกเหนือสามอย่างนี้แน่นอน หนึ่ง กามตัณหา ความอยากในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เช่นอยากได้คนนั้นเป็นแฟน อยากกินของอร่อย อยากได้สินค้าชิ้นนั้น อยากอยู่แบบสุขสบายแบบนี้ สอง ภวตัณหา ความอยากมี อยากเป็น เช่นอยากเป็นคนรวยแบบนั้น อยากเป็นคนใหญ่คนโตแบบนี้ อยากเป็นคนดีของสังคม อยากเป็นคนที่ได้รับการยอมรับจากคนอื่น สาม วิภวตัณหา ความไม่อยากให้มี ไม่อยากให้เป็น เช่นไม่อยากตายจากกัน ไม่อยากให้ถึงวันที่ต้องสูญเสีย ไม่อยากให้เขาไปรักคนอื่น ไม่อยากเสียตำแหน่งนี้ไป แต่เรายังต้องทำมาหากินอยู่ จะทำแบบนั้นได้ก็ต้องไปบวชสิ ลองคิดดูดีๆนะครับ พระบางรูปบวชแล้วก็ยังมีความอยากอยู่ แสดงว่าการบวชอาจไม่ใช่คำตอบเสมอไปครับ การรู้ทันความอยากของตนด้วยปัญญาต่างหาก ที่คือแก่นสาร ไม่ว่าจะบวชหรือไม่บวชทำได้หมดเลยนะครับ โดยพิจารณาจากความเดือดเนื้อร้อนใจในชีวิตให้ได้ ว่ามีเหตุมาจากตัณหาประเภทใด เข้าใจและดับมันด้วยใจที่สะอาด สว่าง สงบ ไม่ต้องห่มผ้าเหลืองก็เข้าใจธรรมะได้ครับ ความอยากไม่สามารถระงับได้ด้วยการทำความดีนะครับ เพราะถ้าเราทำความดีเราก็ยังมีความอยากอยู่ แต่เป็นความอยากในระดับที่ปราณีต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แต่เราก็ยังอยากให้ผู้อื่นรู้สึกดี จากการทำความดีของเราอยู่ แม้เราจะบอกว่าทำดีไม่หวังผลก็ตามนะครับ คนทำดีก็ยังมีความทุกข์ในแบบของคนดีได้ เช่นอาจจะมีบางอย่างที่มาขัดขวางไม่ให้เราทำความดี หรือทำดีแล้วยังมีคนด่าอยู่ เราก็ยังมีความทุกข์อยู่ดีนั่นแหละครับ ฉะนั้นเราจะไม่ทุกข์ได้นั้นต้องมีอิสระอยู่เหนือค่าของความดีและความชั่ว ศีลธรรม จริยธรรม จึงไม่สามารถทำให้เราพ้นทุกข์ได้ครับ แต่ธรรมะต่างหาก คือหนทางที่จะนำพาให้เรามีอำนาจเหนือตัณหา เหนือความอยากมี อยากเป็น ธรรมะที่เข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน อย่าไปยึดมั่นถือมั่นเอาไว้เลย อ่านถึงตรงนี้ผมเข้าใจเลยนะครับ ว่าทำไมจึงมีการบัญญัติอริยบุคคลเป็นลำดับขั้น ตั้งแต่โสดาบันไปจนถึงอรหันต์ เพราะการที่มนุษย์จะไม่มีความอยากได้นั้น ต้องปฏิบัติด้วยตนเอง พบเจอด้วยตนเอง ปัญญาจึงจะเกิดครับ เหมือนเรียนหนังสือนั่นแหละครับ ตัวของผมเองก็ยังคงอยู่ในระดับชั้นเตรียมปฐมวัยอยู่เลย ชีวิตของทุกท่านล่ะครับ เรียนรู้ความอยากอยู่ในระดับไหนกันบ้างแล้ว คอมเมนต์